นึกถึงเรื่องที่ประทับใจที่สุดที่เราอยากจะเล่าที่สุด เรื่องนั้นคืออะไรในชีวิตของเรา ฟังดีนะครับ A นึกถึงเรื่องที่ประทับใจที่สุดที่อยากจะเล่าที่สุดที่อยากจะเล่าให้เพื่อนฟังที่สุดเป็นเรื่องที่เราจำไม่เคยลืมและเป็นเรื่องที่ดีใจมากที่สุดเรื่องนั้นคืออะไรวิธีการเล่าก็คือบอกว่าเรื่องที่ประทับใจของฉันที่สุด คือเรื่อง รับปริญญาเรื่องแต่งงานเรื่องการงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่ เล่าให้เพื่อนฟังและหน้าที่ของ บี ไม่ต้องฟัง ก้มหน้าเอามือเขี่ยที่พื้น พร้อมกับส่ายหัวได้จะดีมาก ทำหน้าที่ของแต่ละคนไปนะครับ หนึ่งสองสามเริ่ม เล่าครับพระอาจารย์จะเดินดูครับ เล่าเลยครับ เออ และ A พยายามเล่ายังไงก็ได้เพื่อให้ B ฟังให้ได้ เล่าครับเล่าไปเรื่อยครับ เออเล่าไปเรื่อยครับ เล่าไปเรื่อยครับ อ่ะ เล่าไป ไปเรื่อยๆครับเล่าไปเรื่อยๆเล่าไปเรื่อยๆเล่ายังไงก็ได้ให้เพื่อนฟังเราให้ได้ครับ เออจับมือต้องฟังฉันเท่านั้นต้องฟังฉันเท่านั้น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  ฟังฉันเท่านั้นฟังฉันเอาทั้งหมดสะอาด สะอาด สะอาด และต่อจากนี้ไปจะเป็นหน้าที่ของบีบ้างที่จะเล่าเล่าเรื่องที่ประทับใจเช่นเช่นเดียวกันและหน้าที่ของ A หน้าที่ของ A ก้มหน้ามือเขี่ยพื้นส่ายศีรษะไปด้วยจะดีมาก B เล่า A ไม่ต้องฟังเริ่ม
เออ ก็จริงๆไง
เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะครับ
ก็ต้องมีสนใจไง
อาจารย์ดูก่อนนะครับ
เธอก็เล่าไปสิ
อ่า เอาเอา เออ
ก็พูด
โอเคทั้งหมดสาธุพร้อมกันสาธุทั้งหมดสะอาด สะอาด สะอาดตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง ยืดตัวตรงๆและต่อจากนี้ไป A กลับมาทำหน้าที่ใหม่คือ A เล่าและ B เอามือจับเข่าสบตา จดจำทุกคำที่พูดฟังเข้าไปให้ความรู้สึกที่เล่า เล่าเรื่องสูญเสียเล่าเรื่อง เสียมาเรื่องหนึ่งในชีวิต และ B เป็นคนฟัง A เป็นคนเล่า เล่าเรื่องสูญเสียชีวิต อะไรก็ได้เล็กน้อยปานกลางมากสุดแล้วแต่ A เล่า B ตั้งใจฟังทั้งหมดเริ่ม ไม่ทำจะให้ลุกออกมานะครับพระอาจารย์ดูคู่ไหนดูออกเลยนะครับ
เรื่องนี้ถนัดเหลือเกินนะ ลมปากอ่าว
เออ อ่าทั้งหมดสาธุพร้อมกันสาธุและ B เป็นคนเล่าบ้าง เล่า A ฟังเชิญ คู่นั้นคงจะมีเรื่องเสียใจมากเลยนะโยมนะหัวเราะกันเลย เล่าดีๆตั้งใจเล่าดีๆโยมตั้งใจเล่าดีๆอ่าตั้งใจเล่าดีๆตั้งใจเล่าดีๆตั้งใจเล่าดีๆอืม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  โอเคสาธุพร้อมกันสาธุให้ B และ A แชร์กันว่าแบ่งปันกันว่า รู้สึกยังไงเวลาที่พูดแล้วมีคนไม่ฟังรู้สึกอย่างไรที่พูดแล้วมีคนฟังเราเชิญครับ บางคนบอกชินแล้ว เพราะพูดไปแล้วไม่มีใครเคยฟังแกสักคนหนึ่งเลย นะครับ อ่าแชร์แชร์ให้เพื่อนฟังนะครับแชร์เพื่อนฟังนะครับ แชร์ให้เพื่อนฟังนะครับ อ่าทั้งหมดสะอาด สะอาดมือวางที่หัวเข่ายืดตัวตรงหลับตา ยืดตัวตรงหลับตาหลับตาไว้นะครับหลับตาไว้หลับตาไว้ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ทุกคนนิ่ง ไม่พูดไม่คุยนะครับ ทำไมต้องให้หลับตาทราบไหม เวลาที่เราหลับตาหูเราจะได้ยินชัดเจนมากขึ้น กายจะสัมผัสได้ชัดมากขึ้น โดยเฉพาะใจของเรา จะรู้ว่าเป็นคนยังไงเมื่อเราหลับตาแปลกแต่จริงครับหลับตานอกแต่ จิตใจภายในกว้างมาก ถูกเปิดออกมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เอาวันนี้เป็นโอกาสนะครับโอกาสที่มีพระมา โอกาสที่วันนี้เราไม่ได้คุยกันเรื่องงาน โอกาสที่วันนี้เราจะมาคุยธรรมะกันสนทนาเรื่องชีวิตถึงความเป็นไปเป็นมาของแต่ละคน อาจารย์ ร้องขอให้ทุกท่าน เวลาที่มีใครสักคนหนึ่งฟังเรา เราจะมีความสุขและมีความรู้สึกว่าพลังมันออกมาจากคำพูดเรามากมายมหาศาลเหลือเกิน เอาโอกาสนี้เป็นสะพานในการสร้างไม่ใช่สร้างกำแพงอีกต่อไปในชีวิต การที่เราไม่ยอมฟังมันเหมือนกับเราจะสร้างกำแพง ปิดตัวเองไว้แล้วเราเหมือนกับอยู่ในคุก ฟังดีนะครับ ย้อนกลับไปความรู้สึกของการที่เราฟัง เราจะมีความสุขมากถ้าเห็นความรู้สึกของใครและฟังด้วยความจริงใจและเห็นใจ ซึ่งเป็นการเกื้อกูลอย่างหนึ่งนะครับ พนมมือสาธุขึ้นพร้อมกันครับ สาธุ